ก่อน
แบน แบนแล้วก็
แบนเยอะ
วางซ้อนแบบ ซ้อนแบบเนียนนะฮะดูดิ
อ่า
เนียนมาก
การเรียงกระสอบ
ใช่ นี่ก็คือจุด ที
ก็ดีตรง่นี้มันสูง
เขามาขนกันนะครับ
ดีว่าตรงนี้มันสูงหน่อยเขาทำบ้านสูง
ใช่ ใช่ครับ จะเอาบนสะเพนก่อนหรือว่าข้างล่างก่อน
ข้างล่างก็ได้
ข้างล่างเลย นี่นะเป็นไงล่ะ
โอ้ น้ำสูงเลยอ่ะ
นี่แหละ ครับ ใช่เลยครับ เห็นไหม นี่ลดลดแล้วด้วยนะ ลดแล้วนั่นน่ะ
โอ้
ไม่ต่อด้วย ลดอย่างเดียว
น้ำเยอะ
เวลาขึ้นก็ขึ้นโอ้โหเดี๋ยวไปฮีเลยครับผม เดี๋ยวไปฮี เห็นไหม เพราะฉะนั้นสองฝั่งนี่
โอ้
ต้องกู้ภัยตลอดอ่ะ
โอ้
เห็นไหม
นี่ถ้าเยอะกว่านี้ก็เป็นเรื่องอ่ะเนี่ย
โอ้โห บาโพรครับผม
บางที่ก็ท่วมไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
บาโพครับผม
เพราะมันเสมอเสมอพื้นข้างนอกไปแล้ว
นี่บาโพเลยครับ นี่ นี่แหละ นี่คือ เอ่อช่วงแบบเขาเรียกว่า ลูกที่หนึ่งลูกที่หนึ่งชื่อโซร็อก ไอร็อกหรือโซร็อกนี่แหละแล้วก็อ่อนกำลังแรงลงโดยการยื้อชุดฉุดกระชากจากลูกที่สองชื่อซอมปุย ซอมปุยเนี่ยดูดลูกดูดโคร็อกเข้าไปหาตัวเองคิดดูเดี๋ยวไม่เคยได้ยินเนี่ยพายุดูดพายุอ่ะ เออเดี๋ยวคืนนี้ให้บอสอธิบายหน่อยแล้วกันนะครับ ไปเราจะไปข้างบนไหมหรือไง
เดินขึ้นนู่นไง
อ่าไปไปไปที่ไปที่โป๊ะก่อนไปที่โป๊ะ
เออบรรยากาศดีนะ
ดีครับดี
แต่ใกล้ๆแต่เราไม่ได้เคยมาเลย
ใช่
มันมันเหมือนกับคนละโลกเลยอ่ะ
โป๊ะตัวนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลย
คนละโลกเลยมันคนละโลกเลยอ่ะ
ครับ เนี่ยดูดู
เพราะอ๋อเพราะสร้างใหม่ด้วย
ดูดูดู เห็นว่า
อ๋ออ๋อ สลับพันปลาอะไรสักอย่าง
ก็เนียนมากอ่ะ
อ๋อ
ไม่เหมือนของเราเลยอ่ะ
โอ้อย่างงี้วันเนี้ยต่อไปถ้ามีท่าเรือลงมาบ้านลุงก็ง่ายอย่างเงี้ย
ก็ใช่ไงเปิดแล้วด้วยนะ
อันนี้เปิดหรือยัง
เปิดแล้วครับ
ช่วงเปิดช่วงโควิดนี่เหรอ
ใช่
โอ้ ดีจัง
เปิดแล้ว
ใช้กด ถ่ายวิดีโอนะ กดเดินตามมานะถ่ายถ่ายตามมา
ว้าวได้ดีไหมอา <laughs> ดูครับเบเฮ่เบเฮ่ สวัสดีครับอา อ่านี่ขึ้นหรือลงเนี่ย ขึ้นหรือลงตอนเนี้ย
น่าจะลงมั้งดูจากน้ำ
โอเค โอ้
โอ้ดูน้ำเนี่ย
ขอบน้ำน่าจะลงอยู่
ของผมน้ำซึมอ่ะทะลักอย่างเดียว
โยมได้ปลาบ้างไหมโยม ได้ปลาบ้างไหม
เนี่ยฮะตรงปากซอยเจ็ดเลยครับ ใช่ครับ
สนุกสนุกไป
ซึมอย่างเดียว
ไม่เป็นหรอครับ
แล้วหลังบ้านเป็นประตูน้ำไง
ไปไกลไหมน่ะ
อยู่ใต้อย่างเงี้ย
แค่อะไรนะแถวนี้
พอแล้วถ้าเกิดมันพันกับไอ้ตัวนั้นน่ะทำไงดึงยากไหม
ครับ นี่ครับ
ผมนี่อยู่ที่ไหนเอ่ย
อ๋อ
เนี่ยอยู่นะข้างๆใกล้ๆ
ดู
นี่มันน้ำอะไรเนี่ย
มี
อ๋อมันโดนอันนี้เหรอ
วัชเพศด้วยวัชเพศ
โดนโดนพื้นนี่เหรอ
อ่านแล้ววัชเพศแล้วไม่ใช่วัชพืช
ตรงนี้ยมว่ามีการท่วมไหมเนี่ย
นะครับ
ไม่น่าพลาด
ปทุมปทุมท่วมหมดแล้วเนี่ยครับ
อันนี้อันนี้นี่น้ำเหนือมาถึงยังเนี่ย
นี่
น่าจะยังไม่หมดนะครับ
ฮะ
ยังไม่ยังไม่ถึง
บาโฮบาเฮผมว่ายน้ำไม่เป็นนะผมก็เลยไม่อยากจะขึ้นมาเท่าไหร่
ยังไม่ถึงอ่ะ อันนี้คือปทุมท่วมแล้วใช่ปะ
<laughs> กระโดดทีดีจมเหวเลยนะจมเหวเลยนะ มันจะจาดดีมากเลย
น้ำน้ำ นี่น้ำ
โอ้ ขออนุญาตครับคุณอาขออนุญาตครับ <laughs> โอ้บรรยากาศมันดีดีจริงๆ
น้ำเหนือตอนนี้ถึงไหนแล้ว
จะไม่ดีตรงน้ำเข้าบ้านเนี่ยแหละ
ถึงแถวอยุธยายัง
ดูครับ แม่จ้านเลย
โห ไม่น่าเชื่อบรรยากาศจะดีขนาดนี้
ผม ผมก็ไม่ค่อยอยากจะยืนเท่าไหร่นะเพราะว่าผมว่ายน้ำไม่เป็น
นะ
ใช่ถ้า
สาธุว่ายน้ำไง
ถ้า ถ้าโดดลงไปนี่ หล่นลงไปนี่เป็นเลื่อนเลยนะ
บรรยากาศดีจริงๆน่าจะมานอนสมาธินะ
ทางนั้นเป็นท่าเทียบเรือใหญ่นะ ไหวไหม
ฮะ
ไหวไหม
โอ้ยคลื่นมันเท่าไหร่แล้วเนี่ยว่าย แค่ลงไปนี่ก็
<laughs>
แล้วแล้วคนไปไหนกันหมดเนี่ยมันเงียบจัง
เอ้า เขาทำอะไรล่ะ
ทำไมเขาไม่มานั่งยืนตากตากลมอ่ะ
โอ้เขาไปหมดแล้วบ้านเขาอยู่ริมน้ำเขานั่งเห็นทุกวันเขาก็เบื่อแย่สิ
อ๋อ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
ใช่ มีรักก็ต้องมีเลิกมีเลิกก็ต้องมีรักต่อไป
โอ้
รักครั้งใหม่ถ้าไม่ได้เลิกก็ยังรักไปเรื่อยๆเออนี่ความรัก
จะทำไมเขาไม่มีอะไรจับตรงนี้
ก็ ตรงนี้
เป็นท่าขึ้น
ท่าขึ้นท่าลงอะนะในรูปแบบ
อันนี้เป็นเป็นของเรือด่วนไหมเนี่ย
ที่ เรือเรือก็ต้องด่วนอะนะ
มันมีมันมีท่าท่าขึ้น กับเรือด่วนเรือด่วนที่วิ่งผ่านขึ้น
อ๋อเหรออันนี้ผมก็ไม่ทราบ
ท่าท่าข้ามฟากก็คือข้ามมากอันนั้นคือข้ามฟาก
อ๋อ ข้ามฟาก
อันนี้คงจะเป็นเรือด่วนที่วิ่งมาแล้วตามส่งตามท่าแต่ละท่าแต่ละท่า
อ่าฮะ อ๋อ
อ๋อนี่คืออะไร
อ๋อตามไง แต่ว่านี่ขึ้นสูงมากเลยเนี่ย
โอ้โห
น้ำไม่ใช่น้ำ
นั่นคือสะพานพระรามแปดป่ะ อะไรสะพานอะไรนะ
ใช่ใช่เฮ้ยพระรามห้าพระรามห้า พระรามห้าพระรามแปดสูงกว่านี้
อ๋อ อ๋ออันนี้มัน
นี่มัน
นี่จะข้ามไปฝั่งโน้นเขาเรียกว่าอะไรฝั่งโน้นนะ
ก็ รัตนาธิบูตรข้ามไปวงวานฝั่งนี้รัตนาธิบูตร
อ๋อนี่เราจะที่เบต
ครับแล้วก็ข้ามไปวงวานว่านเครือ
ฝั่งโน้นเป็นวังวงวาน
ครับ
งามวงวาน
ครับ
เราไปจำภาพแต่
เออ
ธรรมศาสตร์ไงจำตรงนั้นอะ
อ๋อทำสาราธรรมศพนะ
ข้ามข้ามฝั่งเป็น
แต่ตรงนี้เป็นไอ้นี่เป็น
เป็นทางวัน
เอ็ม อาร์ ที ใช่ปะนี่คือรถไฟฟ้าไฟเฟ้เนี่ยรถไฟเฟ้
อ๋อเราผิดแพ้
ครับผม นี่
ใช้ stop เครื่องได้แล้ว stop stop ได้แล้วนั่นน่ะเยอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมัน hang
เออ
ภาพนิ่งด้วย
ทำไปสองอัน
ใส่ภาพนิ่งเหรอ
อืม
ทำไปสองชั่วโมงอันนี้
บรรยากาศดี
อืม ดีอ่ะดีจริงๆได้นั่งสบายเย็นๆใกล้น้ำ
อากาศบริสุทธิ์
สูด สูดปุ๊บอย่าเพิ่งคาย สูดปุ๊บอย่าคายเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนจะทนไม่ไหวแล้วค่อยคาย เบื้องต้น
ธรรมชาติธรรมชาติบริสุทธิ์
นี่ นี่คือเบื้องต้นละ ไม้ไม้ที่เอาไปกองหน้าบ้านน่ะก็คือไม้ตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ
ครับผม
อ๋อแสดงว่าบ้านคุณสุวรรณาอยู่ตรงนี้
ใช่นี่ไง
อ๋ออยู่ใกล้ๆเนี่ยเหรอ ถ้าเป็นไม้ ไม่ได้ไปดูไม้เป็นไม้เนื้อแข็ง
คือเดิมตรงนี้เป็นบ้านไง
ไม้เนื้อแข็งมันโอ้โหดู
ครับเป็นบ้าน
ดูดีนะดูว่ามันท่วมแล้วเนี่ย
หมดอะ
โอ้
บาโพรอะดงพิน
ไอ้ที่มันอยู่ได้เพราะเขื่อน
แต่ว่าเขาเขาเขาสร้างตัวสันเขื่อนด้วยเห็นไหม เห็นไหมที่มีปูนน่ะ
อ๋อ ไอ้ใครตรงไหนไม่มีก็ไปโน่นเลย
ใช่
โอ้นี่อันตรายอันเนี้ย
อืม
บ้านลุงเนี่ย ต่ำด้วย
อืม
อืม โอ้ไอ้ที่มันไม่ท่วมเพราะมันมีเขื่อน
นั่น อ่าฮะ
อันไหนไม่มีเขื่อนก็ท่วมไหลไหลไหลก็ไปตามบ้านตามอะไร
ยาว ใช่
โอ้
ลินน้ำน่ะ ลินเลยไหลลินเลย